สวัสดีครับ พามาชม Forza สามร้อยห้าสิบ ครับ เพิ่งออกมาประมาณ สี่ห้า วันนะครับผมครับ เปลี่ยนโช้คหลังแล้วนะครับ วาย เอส เอส ครับผม นี่ <laughs> เบาะนะครับ ก็ Akrapovic นะครับผม ก็ยังค่อยเป็นค่อยไปครับ ไปเรื่อยๆครับ ดูใต้เบาะครับผม กล่องขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับ ดูแผงหน้าปัดนะครับว่าสวยงามนะครับ หน้าจอก็ขนาดใหญ่นะครับ ประมาณ ห้าหก นิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด ปรับต่างๆครับผม รีเซ็ตค่าต่างๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทิป A ทิป B นะครับ ปุ่มขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์ชิวนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังครับผม เอ บี เอส ไฟหน้าสวยงามครับ เป็นไฟเส้นนะครับ วิ่งขึ้นมาบนนะครับผม เป็นสาย มาด้วยปั๊มนิชชินครับผม ยางก็เป็นเบอร์ล้อหน้าเป็นร้อยยี่สิบเจ็ดสิบขอบสิบห้านะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดเบาะตัวเปิดถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ปุ่มสตาร์ท off run ไฟพามา ยางหลังก็ให้มา ร้อยสี่สิบครับผม ทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นะครับ ด้านหน้าจะขอบใหญ่กว่านะครับผม ด้านหน้าขอบจะเป็นเบอร์สิบ สิบห้า ด้านหลังจะเป็นขอบสิบสี่นะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับผมสำหรับ Forza สามร้อยห้าสิบ ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ